เคยไหมพิมพ์คำโซเชียลจนติดมือ แต่พอถึงเวลาต้องเขียนจริง ๆ เอ๊ะ เขียนถูกหรือเปล่า มาดูกันกับ 10 คำเขียนผิดยอดฮิตในโซเชียลที่พลาดกันประจำ เพื่อนๆจะรู้ไหมนะ ว่าคำเหล่านี้เขียนผิดตรงไหน คำว่าคอมเมนต์ ดราม่า follow และเวอร์ชันเป็นคำโซเชียลที่เห็นบ่อยๆ แต่ที่เขียนถูกตามหลักภาษาไทย ไม่ต้องมีวรรณยุกต์คำว่าคอนเทนต์ อินฟลูเอนเซอร์และพรีเซนเตอร์ถ้าต้องเขียนให้ถูกเป็นคำที่ไม่ต้องมีไม้ติดคูคำว่าวิดีโอและเซเลบเป็นคำที่เขียนจนชิน แต่คำที่ถูกต้องต้องลบขีดเล็ก ๆ เหล่านี้ออก และคำที่สับสนบ่อยที่สุดนะคะ ต้องลบให้เป็นนะคะ เพราะค่ะจะใช้ในประโยคบอกเล่าเท่านั้น ไม่ใช่คำลงท้าย แต่ไม่ว่าจะเขียนผิดจุดเล็ก ๆ แค่ไหน ลบด้วยเทปลบคำผิดรุ่นบัมเปอร์ตราช้าง มาพร้อมกับกลไกที่ลื่นไหล จะจุดเล็กแค่ไหนก็ลากลบได้ เนื้อเทปเรียบเนียนไม่เป็นขุย กับหน้ากว้าง 3 ขนาด 4.2 มิลลิเมตร 5 มิลลิเมตร และ 6 มิลลิเมตร ไม่ว่าจะเขียนตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ปิดทับได้สนิท ลบปุ๊บ เขียนถูกปั๊บ เขียนสวยเป๊ะ ไม่ต้องขีดค่าให้เลอะ